ฮสวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องของสายป่านอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้มาในสภาพหน้าสดเลยนะคะทุกคน ห่างหายกันไปนานมากสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็สายป่านจะมาสอนทำทรงผมนะคะ สไตล์ชุดจีนโบราณกันค่ะ โดยวันนี้นะคะเรามีอุปกรณ์ก็คือจะเป็นหวีนะคะ เราก็จะเอามาทำการแบ่งผมกันเลยค่ะ สำหรับทรงผมที่สายป่านทำวันนี้นะคะ ก็เราจะทำทรงผมเป็นองค์หญิงสามกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะทำการแบ่งผมกันก่อนนะคะ ต้องแบ่งผมให้เท่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
请把门扉口，摊开双手，耳朵都红透。你说寻常却
ค่ะ เมื่อเราแบ่งผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งอีกเป็นสองส่วนนะคะ โดยจะแบ่งผมด้านหน้าไว้ค่ะ ทำเป็นช่อเล็กๆทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะ เมื่อแบ่งผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ยางวงมามัดไว้นะคะ แล้วก็แบ่งอีกข้างหนึ่งกันเลยค่ะ สภาพหน้าของสายป่านก็จะสดนิดนึงนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนมองข้ามใบหน้าของสายป่านไปเลยนะคะ ค่ะ เมื่อมัดได้สองช่อเล็กๆแล้วนะคะ เราก็จะทำการรวบช่อใหญ่ไปข้างหลังนะคะ แล้วก็มัดรวบ ให้มันสูงๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ สายป่านได้ทำการตัดผมแล้วนะคะ ทุกคน ที่จริงผมคือยาวมากนะคะ แล้วก็เลยได้ทำการตัด แล้วก็ย้อมด้วยนะคะ ทั้งๆที่ลืมไปว่าผู้สาวฮั่นฝูต้องผมสีดำเนาะ <laughs> โอเค มองข้ามไปนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาเอาผมปลอมนะคะ ซึ่งเป็นทรงขององค์หญิงสามเนาะ เอามาใส่ มันจะใส่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะทุกคน ต้องติดกิ๊บได้หลายตัวหน่อยนะคะ
熙攘，叫脉都婉转，你在雨中撑着伞。
เราก็ทำการใส่ไปตรงกลางเลยนะคะ แต่ว่าให้มันอยู่ข้างบน เอ่อ ผมที่เรารวบหางม้าไว้นะคะ แล้วก็ติดกิ๊บกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้มันก็ยากนิดนึงนะคะทุกคน นั่นไง สายป่านทำหล่นไปแล้วนะคะ คือสายป่านใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้านาทีสิบนาทีได้อะ กว่าจะแบบติดให้มันอยู่ทรงได้อะ ยากจริงๆนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้ เราทำการติดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใช้หางม้าของเราที่มัดรวบไว้ข้างหลังนะคะ ก็เอามาพันรอบผมปลอมของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้กิ๊บติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ
岁岁长相候愿君采撷春枝头，似无最是相思不休。
后秋了红豆，你为我入口，滚烫的温柔烙印在心头。
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการติดกิฟต์สำหรับผมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
我一生的春与秋，
แล้วก็เหลือช่อข้างหน้านะคะที่เรายังไม่ได้ทำ
四季都覆水难收。
เราก็จับจับแต่งทรงให้มันอยู่ทรงนิดนึงนะคะ
到似无相思后，哽咽风后，从故事开头写去一些旧。
ค่ะสำหรับช่อข้างหน้านะคะเราก็จะมาแกะยางออกทีละข้างกันเลยนะคะ
多少，却等不来故人。
ค่ะแล้วเราก็จะจับออกมาหนึ่งช่อนะคะ แล้วก็จับออกมาอีกช่อหนึ่ง แล้วก็มาหมุนพันกันเป็นเกลียวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้ความยาวที่เราต้องการค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเก็บช่อผมของเราค่ะ โดยที่เราจะพันไปรอบๆกับผมปลอมของเรานะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำติดเลยค่ะ
在这人潮人海之中，谁会在意我的身影？太多我们一样的人，伤痛和梦怎么分辨轻重？来吧，生活，疾驰如风，
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จับปอยผมของเราออกมาด้วยนะคะสายป่านเป็นคนหน้ากลมเนาะ
即便在这无助的天空，来吧，快乐如朦胧，
ก็เลยต้อง มีปอยผมออกมานิดนึง
擦干眼角，
เพื่อให้หน้าดูเรียวขึ้นนะคะ
别让泪流下来。
จากนั้นนะคะ เราก็หาเครื่องประดับมาติดกันเลยค่ะ โดยสายป่านจะใช้ดอกไม้นะคะ ติดไปที่ข้างๆผมค่ะ ใช้เป็นดอกสีฟ้านะคะ แล้วก็มีดอกสีแดงนะคะ คือสายป่านมีดอกไม้คือหลากหลายสีมากเลย ไม่มีความแมทกันเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็ทำการติดไปข้างหลังเลยค่ะ สำหรับเครื่องประดับนี่คือทุกคนสามารถจะเอาเครื่องประดับอะไรก็ได้นะคะ มา create ทำทรงผมได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครมีดอกไม้ก็ติดดอกไม้ ใครมีเครื่องประดับอย่างอื่นก็เอาเครื่องประดับอย่างอื่นมาติดได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องประดับนะคะ คือพิกัดมีในกลุ่มคนรักชุดฮั่นฝูนะคะ กลุ่มซื้อขายชุดฮั่นฝู แล้วก็มีใน Shopee ทั่วไปเลยค่ะ สำหรับสายป่านก็ไม่ได้เอ่อเปิดพีหรือเปิดขายชุดฮั่นฝูแล้วนะคะ สายป่านก็มาอยู่ช่องนี้ถาวรเลยเนาะ มาสอนทำคลิปวิดีโอแบบว่าสอนทำทรงผม แล้วก็มารีวิวชุดนะคะ ก็จะสิงสถิตอยู่ในนี้ เพราะว่าเพจก็คือมันมันโดนปิดไปแล้วนะคะ YouTube ก็จะโดนปิด มันมันมันโดนรายงานไปแล้วค่ะทุกคน สายป่านก็เลยกลับเข้ามาไม่ได้ เพิ่งหาจะกลับเข้ามาได้นะคะทุกคน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทรงผม องค์หญิงสามของเรา ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทรงผมนี้น่ารักนะคะทุกคน คือใครทำก็ได้สะดวกด้วย ไม่ต้องกลัวแบบว่าผมแบบจะปิวจะพันกันนะคะ เราเก็บหมดเลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สายป่านเพิ่มความน่ารักเป็นกิฟกวางเข้ามานะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะขอทรงผมอื่นๆของสายป่านนะคะ สามารถขอเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน หรือไม่ก็ไปดูในหน้า เฟซบุ๊ก ของสายป่านก็ได้นะคะ สายป่านจะลงรูปเกี่ยวกับชุดฮั่นฝูไว้เยอะมาก ถ้าใครอยากได้ทรงผมไหนก็ทักมาบอกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ